กราบสบายดีพี่น้อง กราบสบายดี FC ทุกท่าน สบายดีสู่ผู้สู่คน พบกับช่องสาวสุยบ่าวใจเนาะพี่น้อง มื้อนี้เฮากะมีเมนูแกงเห็ดเฟือง แกงบ่แม่นใส่น้ำปลาแดกเด้อพี่น้อง น้ำยานาง แกงบ่หลายปานใด ซื้อเห็ดเฟืองมาเคิ่งโล บ่จักแบ่งแกง แบ่งปิ้ง แบ่งตำป่น เด้พี่น้อง เอาตำป่น อันนี้ก็จะเป็นแจ่วปลาแดก อันนี้สิเป็นแกงของสาวสุยเนาะพี่น้อง มันก็แซ่บอยู่ พอกินพอหยำอยู่ <coughs> ซิมก่อนพี่น้องเอ้ย แกงใส่ใบผักติ้วอ่อน ผักอีตู่ ส่วนบ่าวใจก็ทำงานคือเก่าพี่น้อง ขึ้นฮ้านกกไฮ แต่ว่าฮ้านผิดสูตรพี่น้องเอ้ย เจอยายเงิ่งฮ้าย เจอยายเงิ่งป้อยขี้แตกขี้แตนพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่พามก็ปบอีกเจ้า เอาลงแต่กระปูดมาหาเด้อนะ ตัดผิดสูตร ข้างนั้นจนกุดกุมดุ่ม แม่ใหญ่เงิ่งจั่งมาสูนพี่น้องเอ้ย นางจั่งมาฮ้ายว่าซั่น เพิ่นสิลงเอาเลื่อยสติงมาตัด เพิ่นไปเอาเลื่อยสติงพ่อเพิ่นมาตัด บ่าวใจเอาเลื่อยสติงไปตัด พอแล้ว พอ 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 เออ ออกหน่อยหนึ่ง พอ พอ บัดนี้ พอ พอ เอาดีๆ เด้อ เป็นหยังคือเดียวแต่หัน
ปรับเอา บ่ปรับบ่ได้ ตัวนี้เด้
พอ
ตัวสูงนี่นะ
พอแล้วตัวสูงนะ
ไปทางอื่น สบายดีพี่น้อง ลำบากนิด
ๆ ไผให้เจ้าตัดกับตัวน่ะ อีพ่อบ่
เออ
โอ้ย สมน้ำหน้าอีแม่ฮ้าย
มาหาหยังข่อย
ฮ้ายอีพ่อพี่น้องเอ้ย
มันบ่ได้ฮ้ายข่อยได้ มีแต่ข่อยถามว่า โอ้ เป็น มีแต่เขาว่า ปะมันไว้หยัง ว่านั่นอยู่ เขาจะมาล่าม
เพิ่นตัดสั้นแฮงพี่น้อง ท่านพ่อใหญ่พามสั่ง เจอแม่ใหญ่เงิ่งฮ้ายพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่อยากหัว
นี่ก็จะไปสิดสิดสิดห้าห้าน้ำมันก็ยาแล้ว
เออ ยังเหลือหน่อยๆ อะไร สิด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 ม้วนข้างนั้นลงแล้วก็ยา พายสิไปเอากูดุนขี้ดินแนวนี้
เราสั่งนั่น
มีแต่มันสิตายแล้ว มันบ่มีบ่อนให้ป่งเลย ทั้งลุ่มนะ ทั้งเทิงยังว่ามันมีกระปูดกระปีด พอสิได้ป่ง ทั้งลุ่มมันสุดแล้วนะ หามีแต่ย้อยซื่อๆ มีแต่มันสิตายแล้ว มันบ่มีตัวป่งเลย
สั่งนี่เขาตัดให้
<laughs> สมควรแม่ใหญ่เงิ่งฮ้ายหั้นแหละ ยังข้างนี้เอาตัวนี้ลง ตัดลงแหน่น้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย มันสูงกับบ่ดี มันอยู่ใกล้เฮือนหลาย เวลาลมเวลาอิหยังมาก็ย้าน เจ้าสิแก่ไปเวียนใช้บัดนี้มาเฮ็ดถ่านได้เนี่ย
แล้วหม่องเก่าหม่องป้าไว้เคยไป
อยู่ไส เฮ้ย มึงยังอีกบ่ ตาหัวมุน พอ พอแล้ว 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 ไปง่าใหม่บัดนี้ พอแล้ว พอ พอ ตัวนั้นน่ะ บ่ตัด ตัดไปเฮ็ดได้ พอได้ให้มันป่ง
โอ้ย ลงก็บ่ลง
ฮะ จับดีๆ เด้อ โอ้ โอ้ เก่ง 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 บ่าวใจนี่สุดยอด จับดีๆ เด้อ อย่าลืมเด็ดขาด ห้ามปะดิน มันเกิดอีหยังขึ้นก็ดี แล้วก็เสิร์นอยู่ ผู้ฮักกันหน่อย เห็นบ่พี่น้องแล้วนะ มันอยากกินไก่ได้นะแล้วนะ โอ้ พี่น้องเอ้ย เบิ่งหลายดอกนะพี่น้อง เบิ่งตัดไม้ซื่อๆ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตัดลงกะสิเฮ็ดเตา โอ้ย โอ้ย โอ้ ใจ โอ้ย นั่น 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 มอดนะแม่จักนั่น ป้า มาตกทับหัวเพิ่น สู้ต่อซั่น
จักนะ
ของเจ้าบ่เบิ่ง อุบัติเหตุตอนสุดท้ายพี่น้อง เบิ่งหาใจเจ็บแฮงติ มันบ่ได้ทุบหัวเจ้าติ
มันหักลงเลย
โอ้ย เบิ่งเฮ้ย เอ้ย เห็นเลือดหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย มันหะลง
จักก็แม่นหักลงเลย
จักเกือบหัก เขาจักไปเพของเขาเฮ็ดอะไรบัดนี้
ซื้อไม้
โอ้
หัก มันหักลง
จักติหะนั่นน่ะ
บ่แล้ว
เจ้าระวังเด้อ มันสิตัดเจ้าเลยสติงน่ะ
ไม่แล้วหักลง
เสี่ยงอันตรายเท่าใดนั่นน่ะ เอาผ้าพันเอาดีกว่านะ
โอ้ย สิแล้วบ่แห้ง
สิแล้วแหละ ระวังแหน่ได้เฮ็ดก็ดี โอ้ย ตาย้านพี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย มาใส่ซื้อจักแทนเขาอีก จะเอาเงินมาแต่ไส ไม่ใช่อันถืกๆ มันบ่ได้เป็นหยังแต่ว่าจักนะ บ่เจ็บดอก ไกลหัวใจ
แสบ
แสบก็อดเอา
มันจ่องลงเลย ได้ดึงนำบ่ทัน
ข้อยเห็นอยู่ ข้อยย้านจะตกนำจักอยู่